ค่ะเราก็จะมาเล่น Minecraft กันนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เนยก็จะรอโหลดนะคะ อ่ามาแล้วเราไปเลือกตัวกันก่อนเลยไหมอ๋อตัวมีแล้วเราตัวผู้หญิงดีกว่า โอเคงั้นเราไปเลือกด่านกินเลย โอเคนะคะด่านนี้ทำแล้วงั้นเราไปรอกันเลยนะคะ รอก่อนนะคะ เราจะเริ่มทำการปริศนาฟ้าแลบอ่ะไม่ใช่ รอก่อนนะคะ มันโหลดช้า เน็ตไม่ค่อยมี <coughs> รอเลย
เฮ้ย Minecraft ไม่ใช้เน็ตไม่ใช่เหรอ
one two three มันโหลดช้าอย่าไปฟังไอ้พวกบ้าๆนะคะ เฮ้ย มาเร็วๆสิอยากให้คุณทุกท่านผู้ชมฟังแล้วอืมเราตัดไอ้พวกเมื่อกี้ออกเลยนะคะ มาเร็วๆสิรอนานแล้วเนี่ย จึงมาจึงมาอ่ะบ้าแล้วค่ะ เสียงอะไรคะ เสียงบ้าบ้าเนี่ยรอนานแล้วเนี่ย รอนานแล้วโอ๊ย พอชีวิตเบื่อเบื่อรอนานนานรอนานจัง ให้ห้าบาทแล้วไหมคะคุณเครื่องค่ะ <laughs> รอนานแล้วนะอ่ะมาเย่ไม่ได้อะไรอ่ะน่าสนอ่ะด่านหิมะบ้านไม่มีอ่ะว้าวว้าวฉันกระโดดในหิมะอายไม่มีคนเลยเราจะสร้างบ้านกันดีไหม
จะลง YouTube เว้ยการ คนบ้าถ่ายครับ <laughs>
เออ
อีเนยคนเดิม อีเนย
อ้าย
ทำมาเป็นพูด แม่งคุยคนเดียวอี
<laughs> โอ้ยอย่าไปฟังคนเมื่อกี้นะคะ มันชอบค่ะเดี๋ยวจะบอกพ่อมันชอบไปเล่นร้านเกมค่ะ เราเล่นมั่วแล้วนะคะเนี่ยเราอยากเข้าไปดูในถ้ำกันเหลือเกิน โอ้ยเราอยากกินน้ำเหลือเกิน เครื่องมันจะแหลกหน่อยนะคะ โอ้ย เราอยากไปเล่นน้ำแข็ง อ้ามันคือน้ำโอ้ยมันเป็นน้ำอ่ะงั้น โอ้ยมันไม่ได้ทำไมทำไมอยู่ที่ไหน เรามาอยู่ที่ไหนเราอยากเขาทำ เฮ้ยหนาวมาก นี่มันหนาวมาก มันหนาวมาก นี่มันคือเมืองน้ำแข็ง Ready go Ready go มันจะแรงหน่อยนะคะคุณผู้ชม Ready go ตอนนี้ฉันหนาว ฉันอยากเข้าถ้ำ ฉันอยากเข้าถ้ำ ฉันหนาว ฉันหนาว ฉันอยากอาบน้ำอุ่นมาก ฉันไม่อยู่ที่ไหน อาขาดเธอ ชีวิตคงขาดใจ ที่รัก พี่มา พี่มาค่ะ หากขาดเธอ หากขาดเธอ ชีวิตฉันคงขาดใจ มันเป็นอีกแล้วนะคะ จะหายใจตรงใดจะไม่ ที่เหลือ
เอ้ยเก้าสิบนาที
โอ้ยเราได้เอาใหม่งั้นขอจบรายการนะคะ